กินหอยกินหอยจ้า หอยหอยหอย กินหอยจ้า กินหอยกินหอยมากินหอยนำกันค่ะ หอยนางรม สวัสดีค่ะ สาวอุบลมาแล้วค่ะ มื้อนี้พามากินวาเลนไทน์เดย์ค่ะ restaurant มื้อนี้มากับพ่อใหญ่เดชพ่อใหญ่เดชเป็นเจ้ามือค่ะ
สองตายายชนแก้วค่ะ บรรยากาศค่ะ ร้านอาหารอยู่ริมทะเลค่ะ ดี วาย Beach Beautiful พี่น้อง สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์เดย์ค่ะ มื้อนี้ไผบ่มีคู่ก็ได้คู่เร็วๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมค่ะ มื้อนี้สาวอุบลเอาบรรยากาศสวยงามอยู่ร้านอาหารมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ กินอาหารตอนเที่ยงๆพี่น้อง มื้อนี้ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ค่ะ
Oh, that's okay. กินหอยกินหอยจ้า หอยหอยหอย กินหอยจ้า กินหอยกินหอยมากินหอยนำกันค่ะ หอยนางรม ยำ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 พูดพูดพี่น้อง อืม ยำยำ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วอาหารทะเลจ้า วาเลนไทน์เดย์ for lunch ว้าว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  น่ากินบ่พี่น้องคะมากินนำสาวอุบลด้วยจ้า กินนำสาวอุบลจ้า
Bowl for bone when you're done. What in there?
เนื้อเนื้อพี่น้อง ซอสเหรอ ให้พ่อใหญ่ก่อน
This is the mirin. No, for you, darling.
Thank you. แซ่บแซ่บพี่น้อง
How come your shoes aren't as good as hers?
อืม ยำยำ
And you've got your own water, but can I get you some tap water with ice in it? Yeah, have a look. Beer.
หิวเข่าวหิวเข่าวพี่น้อง
Beer, wine. So I think he's called Good Rocket. He, was, he had some, yeah, he had some stringy stuff, which was great, but that'd be nice.
เต็มจานอยู่พี่น้องพ่อใหญ่เราเอาให้ กุ้ง กุ้งทอด มีบักนาวพร้อมบีบบักนาวใส่ อืม โอ้โอ้โอ้หลุดมือ แซ่บๆพี่น้อง อร่อย อร่อยมาก